สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตลิ้นจี่นอพอกันนะคะ ก็แดงเต็มต้นแล้วนะ คาดการณ์ว่าพรุ่งนี้ค่ะจะเก็บแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
เริ่มทยอยเก็บส่งลูกค้าแถวบ้านนะ
แดงแล้วนะ
ผลใหญ่นะคะ
ก็รอแบบเปลือกเขาเรียบๆอีกนิดเดียวอะค่ะ
แดงก่ำเลย
ไม่กี่วัน
ก็ ก่อนเก็บก็งดการให้น้ำมาประมาณเกือบ2สัปดาห์แล้วนะคะ
ต้น
ต้นนี้ก็ กำลังแดงเลยเต็มเลย ต้นนี้ก็คือติดผลเป็นปีแรกนะคะ ต้นเล็กๆ งดการให้น้ำแต่ว่าเมื่อช่วงสงกรานต์เมื่อกี้ค่ะ ฝนตก ไม่แน่ใจว่าจะส่งผลกับรสชาติของลิ้นจี่หรือเปล่านะคะ แต่ตกไม่เยอะนะ ตกไม่แรงมาก ลูกค้าก็จะเป็นพวกเพื่อนๆกันนะคะ ภายในจังหวัดเนี้ย ก็เลย สะดวกง่าย แล้วก็ลิ้นจี่ในสวนก็ยังไม่เยอะนะคะ ผลใหญ่เลย เนี่ยดู น่าทานมาก นี่ดูต้นนี้ เป็นพวงสวยมากเลยนะคะ พอเวลาที่เขาสุกแดงเต็มต้นแบบเนี้ย 3พวงนี้ก็น่าจะราว1กิโลนะคะ เพราะว่าหนักมากเลย ผลใหญ่อะ รสชาติลิ้นจี่นอพอก็หวานอมเปรี้ยวนะคะ ดูผลนี้ ผลใหญ่มาก เนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องแมลงเจาะบ้างนะคะ จะเห็นบางลูกที่ว่าหนอนเจาะอะไรเงี้ย เจาะไปถึงเมล็ดเลย ก็ป้องกันกันให้ดีนะ ครั้งต่อไป แดงเต็มต้นเลย ก็รสชาติก็หวานอมเปรี้ยวนะคะ อันนี้ก็คือเก็บไปบางส่วนแล้วนะคะ ช่วงสงกรานต์เมื่อกี้ ก็เก็บให้พี่ชายเอากลับต่างจังหวัดนะคะ อันนี้ก็จะมีผลแตกนะคะ อันนี้แตกหลายวันแล้วแต่ไม่ได้เด็ดออก ก็จะเห็น มดแดงไต่ ตอม เดี๋ยวต้องเอาออกนะ คือครั้งต่อไปก็ต้องไม่ใช่สิ พอหลังจากเก็บผลผลิตเสร็จแล้วก็บำรุงดูแลต้นนะคะ ฟื้นสภาพต้นตัดแต่งกิ่ง แล้วก็คือ จากประสบการณ์ก็คือต้องดูแลตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่การเก็บผลผลิตเสร็จอะค่ะ ฟื้นสภาพต้น เพราะถ้าเราอยากให้แบบแตงโม จะพูดว่าแตงโม ลิ้นจี่ของเราติดผลแบบเยอะอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูแลตั้งแต่ต้นนะคะ ถ้าอยากให้ติดเยอะแต่ไม่ดูแลก็ มันก็ไม่ได้ผลน่ะ มีช่อนี้ต้นนี้ก็แดงเต็มต้นเลย เวลาเขาแดงนี่ก็คือสวยมากเลยนะ แต่ก็อยากให้ติดแบบทุกต้นนะคะ เดี๋ยวปีนี้จะ พยายามดูแลเขาให้เต็มที่นะคะ เดี๋ยวหาผลที่แตกๆก่อนนะ รู้สึกว่าต้นนี้จะมี เอามาชิมดูเนื้อนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นมีอยู่นะ โอ้ยนี่ไง เนี่ยค่ะ น่าจะเพิ่งแตก อาจจะแบบว่า แมลงอาจจะกำลังเจาะค่ะ แล้วก็ปริแตกเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าเป็นยังไง ก็เอาผลนี้นะ เปลือกบางมากเลย เนี่ย กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เนี่ย เนื้อมาดูเนื้อกันนะ โอ้ยเนื้อหนามาก เนื้อหนานะคะ ผลใหญ่เนื้อหนา น่าทานมากเลย เดี๋ยวมาชิมดูนะ ว่ารสชาติเป็นไง ก็รสชาติ หวานอมเปรี้ยวอะค่ะ กำลังดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบอยากให้หวานก็ไว้อีกก็ได้นะ <laughs> แล้วค่อยเก็บอะไรเงี้ย แต่นี้คือเรา โอเคกับรสชาติตรงนี้แล้ว หวานอมเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวจะเก็บส่งลูกค้าพรุ่งนี้ค่ะ ทยอยเก็บส่ง ยังไงเดี๋ยวก็จะมา ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะมีเวลาถ่ายหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ แดงเต็มต้นเลย อาจจะยังไม่ได้ดกมากนะ แต่แค่นี้ก็ดีใจแล้วอะค่ะ ผลโตด้วย เมื่อเช้าคือฝนแบบโปรยๆอะค่ะ ก็เลยเห็นมีน้ำค้างน้ำฝนอยู่นิดนึง ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะ